สวัสดีครับพบกับ Kaben69 ครับวันนี้มาร้านพี่โจ๊กกันครับสวัสดีครับพี่โจ๊ก
สวัสดีครับผม วันนี้เป็นธุรกิจใหม่ผมเปิดคราฟต์เบียร์ คราฟต์
ครับ
คราฟต์เบียร์ ก็อยู่ลาซาน11ครับผม
แยกสอง
ลาซาน11แยก2มันมืดไปวะ
อ่า
ส่องไฟนี่
อ่าได้เออใช้ได้เลยพี่เรียวดีเออ
มันมืดนะ
ใช่ครับ
ร้านเหล้าอะนะ มันก็ต้องมืดอะมันสลัวสลัวหน่อยอะมันก็นิดนึง
ใช่พี่ ครับ
มาฟังเพลง
ใช่พี่ตอนนี้มีโปรโมชั่นไหมครับพี่
359 3 ชั่วโมง
ที่ 3 ชั่วโมงเลยเหรอครับโอ้โห
459ทั้งคืน5 แก้วฟรี1 อันนี้ข้างบนไปนี่คือบุฟเฟ่นะปกติผมกินคนเดียวก็37-38
อืม อาแก้วฟรีหนึ่ง สาม
ลิตรแล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่ <laughs> ไม่เหลือขายเลยนะ ใครสนใจมาได้นะฮะลาซาน11แยก2
<laughs> ครับผม
ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม